อันนี้ก็จะเป็นขนมบ้าบิ่นนะคะ บ้าบิ่น มีเป็นไส้ใช่ไหมคะ หรือว่ายังไงเอ่ย
เป็นมะพร้าวอะค่ะ เป็นมะพร้าวอ่อน แล้วก็แป้งเราจะพิเศษหน่อย
เป็น
เราทำจากข้าวเลยอะค่ะ ข้าวเหนียวเลยอินทรีย์
อ๋อค่ะ
100% เลย
ค่ะอ่าดูดูดูแม่ค้าคนสวยนะคะ เมื่อกี้บอกว่าทำจากอะไรนะคะ
จากข้าวค่ะ ที่เป็นข้าวอินทรีย์ของเรา 100% เป็นแป้งข้าวไปเลยอะค่ะ
เป็นข้าวอินทรีย์ สี เป็นข้าวก่ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นข้าว
อ่าเป็นข้าวก่ำ
ใช่ ทั้งคู่เลย
เป็นข้าวก่ำนะคะ เป็นไส้มะพร้าว หรือว่าต้องเป็นสูตรนี้อยู่ดี ปกติก็คือสูตรนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ส่วนมากเขาจะเป็นแป้งสำเร็จรูปไงคะ แต่ของเราจะเป็นทำหุงข้าวที่
อ๋อ
อยู่แล้ว
พิเศษที่นี่ก็คือเป็นเป็นแป้งจากข้าวที่เราที่เราบดมาจริง ๆ ถูกไหมคะ ไม่ใช่แป้งสำเร็จรูปนะ
ใช่ครับ
ใช่
คะ เดี๋ยวขอดูตัวที่มันเป็นส่วนผสมข้างล่างก่อน โอเคนะคะ
มะพร้าวอยู่ข้างหลังมะพร้าวอยู่
อันนี้ อ่า สุดยอดเลย
มะพร้าวครับ
มะพร้าวเยอะมาก
นะคะ นี่คือกรรมวิธีก็คือใช้
นี่มะพร้าวดิ
ก็ทันสมัยขึ้นเนาะทันสมัยขึ้นก็คือใช้แผ่นแผ่นความร้อนใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับ
แผ่นความร้อนมามาย่างนะมาย่าง
เหมือนไหม
ก็น่ากินน่า
เหมือนทอน
อ่า
ยี่สิบ
น่าทานนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะ
ที่ไหนมาที่ไหนถ้ามา
ขอบคุณครับ
เข้ามาชมผลงานอ๋อโฆษณาร้านได้นะคะ
กินที่ไหน
โฆษณาร้านได้นะคะ
ที่ไหนถ้ามันจะมา
ที่อ่า ปั๊มบ้านต้องค่ะ อำเภอธาตุพนมนะคะ
ปั๊มปตทเนาะ
ใช่
ของป
ปั๊ม
ปตท.
ตทบ้าน
ปตท
บ้านต้อง
ต้องครับ
บ้านต้องนะคะอำเภอธาตุพนม
อตก
จังหวัดนครพนมนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานของเรานะคะ จากช่องสุวรรณศรีแมวเหมียวค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ไปร้านขนมบ้าบิ่นมานะคะ ก็เลยซื้อมาหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้สี่สิบบาทนะคะสี่สิบบาทก็มีหนึ่งสองได้สี่ชิ้นนะถูกแล้วชิ้นละสิบบาทนะคะถูกชิ้นละสิบบาทก็ อ่า เดี๋ยวเรามาชิมดูว่าอร่อยไหมนะคะ เดี๋ยวอร่อยหรือเปล่า อืมก็อร่อยใช้ได้นะคะ เพราะว่าเป็นรสชาติที่ อ่า เป็นเหมือนเหมือน
เนื้อเนื้อเป็นไงดูหน่อย
เหนียวเหนียวเนาะ
อ่าผสมอะไรบ้างนะมีมี
ว่า มีข้าวมีเมื่อกี้ถามน้องเข้ามาก็คือมีข้าวแล้วก็มีมะพร้าว
ข้าวเหนียวดำบอก
ค่ะ ข้าวข้าวเหนียว
ข้าวกับ
ข้าวข้าวเหนียวดำใช่ค่ะค่ะโอเคค่ะ
มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวอ่อนเนาะอ่ะลองชิมดูอีกครั้งนี้ครับโอเคเนาะ